สวัสดีครับ ผมโอ๊ตชิวๆนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุนะครับ ส่งมาจาก ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษนะครับ
แม่เรื่องมาก
อ่านไม่ออกนะครับFC ส่งมาให้นะครับ เนี่ยครับ เราจะเปิดกันดูนะครับ นี่เราจะแกะกันเลย
เอาแต่ตะปองหลุดเรื่องนี้เช้ากันมาจัดการโดน
อย่านะ
เออ
นี่ครับ
ล่นมาขึ้นมา
แป๊บนึงนะครับกำลังแกะครับ นี่ครับ แกะแล้ว จะเป็นโอ้ยเคสโทรศัพท์ครับ ส่งมาให้สองเครื่องเลย
อ๋อ
โอ้เราอยู่งานก็ไปบอกคนถึงแถวแถวนี้ว่าบ้านเรา
นั่นเลย
นี่นะครับก็จะเป็นเคสโทรศัพท์ลายถุงยางนะครับ ของผมกับของพี่ผมนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้พี่ผมนะครับ อันนี้นะครับ เก็บไว้ก่อนเลยครับ
อยู่แป๊บเดียวกันเดียว
นี่ครับ ลายก็สวยมากสวยดีนะครับ นี่ครับแป๊บนึงครับ
เจเตอร์
ครับสวย
เอ๊
สวยครับ
ว่ายน้ำเหรอ
สวยมากครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนปลอกโทรศัพท์ให้ดูก่อน เดี๋ยวผมไอ้นั้นให้ดูก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ
ปลากระโปงไหม
นี่นะครับรูปแบบนี้ครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ ก็รายละเอียดได้อยู่นะครับ
มันแก้วหนาวเย็นแล้วลูกแรกมุกมาทะเลนะ
ครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ด้วยนะครับ
ไป